หลายท่านอาจจะเคยเจอปัญหาตอนที่เราต้องการเอาข้อมูลที่เป็นกราฟหรือตารางที่อยู่ใน Microsoft Excel ไปใส่ไว้ในตัว Microsoft Word หรือว่า PowerPoint หรือว่ารวมถึงโปรแกรมอื่นๆเนี่ย แล้วตัวข้อมูลของเราจากต้นทางกับปลายทางเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยเหมือนกันหรือว่าเพี้ยนๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมมีข้อมูลอยู่บน Excel นะครับผมมาเปิด Microsoft Word ผม ตรงนี้แล้วก็มาคลิกที่ Blank Document สร้างเอกสารเปล่าๆมาแล้วผมกดปุ่ม Windows แล้วก็ตามด้วยลูกศรทางขวา เพื่อให้ตัว Microsoft Word Snap อยู่ด้านขวามือแล้วผมมาเลือกตัว Excel ตรงนี้นะครับให้อยู่ซ้ายมือจะได้เห็นแบบ ซ้ายขวาเนี่ยสมมุติผมต้องการ Copy กราฟรูปนี้นะครับ จากฝั่ง Excel เนี่ย โดยปกติเราก็มาคลิกที่กราฟแล้วกด Ctrl C ใช่ไหมครับเป็นการ Copy หรือว่าจะมากดตรงไอคอนตรงนี้ก็ได้ ก็คือ Copy เหมือนกัน Ctrl C อยู่ภายใต้ Home เนี่ย นะครับ พอได้เสร็จเรากลับมาที่ฝั่ง Microsoft Word แล้วเราก็มักจะกด Ctrl V แปะเข้าไปเราจะได้กราฟทั้งสองฝั่ง คราวนี้เดี๋ยวมาสังเกตดีๆนะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยสีมันก็ดูไม่เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าผม ทำการย่อขยายนะครับให้สังเกตที่ฟอนต์นะครับขนาดของฟอนต์เนี่ยผมขยาย สังเกตว่าตอนขยายเนี่ยตัวกราฟนะครับขยายก็จริงแต่ว่าฟอนต์นะครับขนาดตัวอักษรเนี่ย ไม่ได้ขยายตามหรือว่าถ้าผมหดลงสังเกตดูนะครับ ขนาดของฟอนต์ไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่พอผมหดลงถึงจุดหนึ่งเนี่ย ฟอนต์บางตัวหายไปได้เฉยเลยนะครับคือ label ตรงนี้เนี่ย นะฮะ คือพูดง่ายๆถ้าเราก๊อปแบบนี้นะครับตอนที่เราไปทำการย่อขยายเนี่ยมันจะดูแปลกๆนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับรวมถึงตอนที่เราไปแปะในตัว PowerPoint ด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะทำให้ถูกวิธีนะครับถ้าสมมุติว่าเรา Copy มาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องการแก้ไขกราฟใน Word นะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้แล้วก็กลับมาฝั่ง Excel ตรงนี้ ตอนที่จะ Copy เนี่ยให้มาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงที่ Copy เนี่ยแล้วเราก็เลือก Copy as Picture ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะถามว่าเนี่ยเราต้องการ Copy แบบไหนอันนี้นะครับ as shown on screen เนี่ยถูกต้องอยู่แล้วแล้วก็ Copy เป็น format ของ Picture อันนี้ถูกต้องอยู่แล้ว เราก็กดโอเค แล้วคราวนี้ผมกลับมาฝั่ง Microsoft Word ผมกด Ctrl V แปะเข้าไป สังเกตนะครับกราฟ2รูปนี้อันที่1สีก็ไม่เหมือนละ นะครับ แต่ตอนนี้ฟอนต์นะครับยังเหมือนอยู่แล้วถ้าผมทำการขยายย่อหรือขยายก็ได้นะครับ อันนี้นะครับอย่างเช่นผมกดปุ่ม Shift แล้วก็มาที่มุมขวาล่างเนี่ย สังเกตว่าขนาดของฟอนต์เนี่ยก็จะขยายตามขนาดของกราฟคือพูดง่ายๆทุกอย่างถูกขยาย แล้วก็ย่อตามสัดส่วนเดี๋ยวผมจะทำ2รูปนี้ให้มีขนาดใกล้ๆกันนะครับได้เห็น สังเกตว่าฟอนต์นะครับ ตรงที่เป็น chart title เนี่ย ตรงนี้นะครับไม่มีการย่อขยายตามกราฟ ส่วนตรงนี้มี แล้วก็ตัวข้างๆนะครับ ตรงที่เป็นตัว label เนี่ย ตรงนี้ก็ย่อขยายนะครับ ตัวที่เป็นแกน x ข้างล่างตรงนี้ก็ย่อขยายตามได้ ตามสัดส่วนที่ควรจะเป็นนะครับนะเอากลับมาไซส์ให้ใกล้ๆกัน หรือว่าทดลองเล่นๆนะครับ ผมบอกว่าชากุหลาบตรงนี้นะครับ ผมมาคลิก ที่แท่งนี้ แล้วผมขอเปลี่ยนสีของแท่งนี้นะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้แล้วกัน เอาแบบแนวชากุหลาบเนี่ย แล้วผมมาตรงนี้ แล้วผมกด Ctrl C เฉยๆนะครับ อันนี้ Copy แบบปกติ แล้วผมก็กลับมาที่ฝั่งด้าน Microsoft Word กด Ctrl V สังเกตว่าตรงนี้สีออกเนี่ย ชมพูชมพูแดงเนี่ย ตรงนี้กลายเป็นสีเขียวเฉยเลย เพราะว่าใน 2 ฝั่งตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น Color Theme นะครับ ลองดูตรงนี้ Auto ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้เนี่ย มันเป็นคนละธีมกันอย่างเช่น ตัวขวาสุดของผมเนี่ยเป็นสีแดง ส่วนตัวขวาสุดของ Word เนี่ยเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นตอนมัน Copy แบบนี้มันจะ Copy base จาก Color Theme ตรงนี้ ซึ่งมันจะได้ผลผิดเพี้ยน ซึ่งในแต่ละเครื่องก็เซตไม่เหมือนกัน แต่ถ้าผมมาฝั่ง Excel ใหม่แล้วก็ตรง Copy ตรงนี้เนี่ย เลือก Copy as Picture ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คงไว้แบบนี้ถูกอยู่แล้วกดโอเค แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เราก็กด Ctrl V แต่คราวนี้สังเกตนะครับ อันนี้เนี่ยสีไม่เพี้ยนนะครับ ย่อขยายได้ หรือว่าจะลองอีกสักรูปหนึ่งที่เป็น pictograph ก็ได้นะครับ อันนี้ผมมาฝั่ง Excel นี่กด Ctrl C ธรรมดานะครับ แล้วก็มาตรงฝั่ง Microsoft Word กด Ctrl V อันนี้ดูไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ อันนี้สีถูกต้อง นะครับ แต่พอย่อขยายนะครับ ย่อขยายอันนี้ ตัวที่เป็นรูปแก้วเนี่ยโอเค แต่ตัวที่เป็นฟอนต์ก็ไม่โอเค คือเหมือนกับก่อนหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าผม Copy แบบที่ควรจะเป็นนะครับ ก็มาตรงนี้อย่าลืมนะครับต้อง Copy as Picture แล้วก็กดโอเคตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็กลับมาที่ตรงนี้กด Ctrl V อันนี้มาดูนะครับ พอผมขยายให้มีขนาดประมาณเท่าๆกัน เดี๋ยวพอดีนี้มันตกหน้า เดี๋ยวผมขอลบกราฟรูปนี้ทิ้งไปแล้วกัน ให้ 2 อันนี้อยู่ในหน้าเดียวกันก็จะสังเกตว่าเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวฟอนต์เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ นะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเทคนิค หรือว่าเราจะทดลองด้วยตัว PowerPoint ก็ได้นะครับ ผมเปิด PowerPoint มา สร้าง blank presentation ธรรมดา แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น blank ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นแบบซ้ายขวาให้ดู ผมก็ Copy รูปนี้นะครับ กด Ctrl C ธรรมดา แล้วก็มาฝั่ง PowerPoint กด Ctrl V เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนอยู่ใน Word เนี่ย คือสีมันก็เพี้ยนเพี้ยนฟอนต์ก็ไม่ย่อขยายตามคราวนี้ผมก็มาฝั่งนี้ ผมก็มาเลือกตรงนี้กด Copy as Picture แล้วก็มาตรงนี้โอเค แล้วก็กลับมาฝั่ง PowerPoint กด Ctrl V คราวนี้ได้อีกรูปหนึ่งตรงนี้ผมย่อขยายได้ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ slide show เห็นไหมครับเนี่ยรายละเอียดนะครับ ต่อให้กราฟเท่ากันนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นความต่างของฟอนต์แบบชัดเจนนะครับคราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเราต้องการ Copy พวกที่เป็นตารางธรรมดานะครับ ในตัว demo ผมเนี่ยผมมีข้อมูลรายชื่อจังหวัดพร้อมกับจำนวนประชากรกับพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย ถ้าผม Copy ตรงนี้ผมเอาเฉพาะบางส่วนแล้วกันนะครับ ไม่กี่จังหวัดตรงนี้ แล้วปกติเราก็จะกด Ctrl C ใช่ไหมครับ Copy มาแล้วเราก็มาที่ฝั่ง Microsoft Word เนี่ย เราก็มักจะกด Ctrl V คราวนี้มาดูนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยสองฝั่งนี้ดูเลยนะครับ มันไม่เหมือนกัน ตัวฟอนต์ก็ดูเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็การจัดตัวเลขเนี่ย population อันนี้ตัวเลขปกติเราจะชิดขวานะครับ อันนี้กลายมาเป็นชิดซ้าย แล้วก็ความกว้างของคอลัมน์เนี่ยก็ดูแล้วแปลกๆ แล้วก็ถ้าสมมติข้อมูลเราเนี่ยมีหลายคอลัมน์มากเนี่ย บางอันก็จะล้นไปนะเราต้องมานั่งจัดตรงนี้เองใช่ไหมครับ ปรับขนาดคอลัมน์เนี่ยจะ double click หรืออะไรไงก็ได้เลย ตรงนี้ผมบอกอยากให้ใหญ่ขึ้นก็ย่อขยายนะฮะ เป็นแบบนี้เราจะได้ตาราง แต่คราวนี้นะครับ เรามาดู ถ้าเราใช้อีกเทคนิคหนึ่ง เรากลับมาที่ฝั่ง Excel ตรงนี้ ตรงนี้ต่อให้เป็นตารางนะครับ เราก็มาใช้ตรงนี้ copy as picture ได้ ตรงนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ ตรงนี้กดโอเคไปเลย แล้วกลับมาที่ Microsoft Word กด Ctrl V คราวนี้มาดูหน้าตานะครับ อันนี้ที่อยู่บน Excel กับ Word เนี่ยจะเหมือนกัน รวมถึงตัว Grid Line เนี่ยก็ตามมาด้วย ซึ่งเราจะสังเกตว่าตรงแบบ Copy as Picture กับ Copy แบบปกติเนี่ยต่างกันเลยนะครับ แต่ข้อดีข้อเสียต่างกันนิดนึงตรงนี้นะครับ ถ้าเรา Copy แบบธรรมดานะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมพิมพ์อะไรเข้าไป พวกนี้เนี่ยอยากจะปรับแก้อะไรได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่เข้ามามันจะมองว่าตัวนี้เป็นรูปภาพนะครับ อันนี้เราจะแก้อะไรไม่ได้ ถ้าจะแก้ต้องแก้ที่ต้นทางก็คือตัว Excel นะครับ แต่คราวนี้โดยส่วนตัวนะครับ ถ้า Copy ข้อมูลแบบที่เราคิดว่าจะไม่แก้แล้วเราต้องการ format แบบเหมือนต้นทางใน Excel นะครับ แทนที่ต้องมาเสียเวลานั่งจัด format ใน Word นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนนู่น เปลี่ยนนี่เนี่ย เราก็ไปจัด format บนฝั่ง Excel ให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่แรก อย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่า ผมจะใช้ฟอนต์ชื่อว่าไทยสารบัญแล้วกัน ไทยสารบัญ New เป็นแบบนี้ แล้วก็ขนาดนะครับ เอาสัก 18 แล้วก็ผมบอกว่าเดี๋ยวตอน Copy ไปนะครับ grid line พวกนี้นะครับ ผมไม่ต้องการนะครับ เราก็มาวิวบน Excel ตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมซูม Excel ขึ้นมาให้ใหญ่กัน แล้วก็ผมก็เอา grid line ตรงนี้ออกเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะดูโล่งๆแล้ว คือพูดง่ายถ้าเรา Copy ข้อมูลส่วนนี้ไปนะครับ เดี๋ยวปลายทางก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าเรา Copy เป็นตัว Picture เนี่ยผมเลือกตรงนี้กลับมาที่ Home Copy as Picture ตรงนี้ แล้วก็กดโอเค อันนี้เดี๋ยวผมทำซ้ายขวากลับมาใหม่อันนี้มาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็กด Ctrl V เห็นไหมครับ เราจะได้เนี่ยหน้าตาเหมือนที่อยู่บน Excel ถ้าเราจะอยากจะขีดกรอบขีดอะไรเนี่ย ก็มาแก้ที่ Excel นะมาดูนะครับ ผมเลือกไว้แบบนี้ สมมุติว่าขีดกรอบบนล่างซ้ายขวาแล้วกันแบบง่ายๆเนี่ย เราก็มาตรงนี้นะครับ อยู่ที่ Home เนี่ย ตรงนี้เป็นพวก border นะครับ ถ้าดีสุดนะครับ ตรงนี้เนี่ย โดยปกติผมจะไม่ค่อยใช้วิธีนี้ ผมจะมาที่ more borders ตรงนี้เลย ดูง่ายกว่านะครับ มันจะโชว์เป็น dialog ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกเนี่ยเอาเป็น outline กรอบตรงนี้ เปลี่ยนสีสักหน่อย สมมุติว่าเอาเป็นสีออกฟ้าๆแล้วกัน ผมก็เลือกสีฟ้าตรงนี้ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ใหม่อีกรอบ ตรงนี้ก็กลายเป็นสีฟ้า เห็นไหมครับ กดโอเค เราจะได้กรอบแบบนี้ แล้วคราวนี้ตรงนี้เราอยากจะมีเส้นข้างล่างตรงนี้อันหนึ่ง ผมก็มาที่ตรงนี้ใหม่นะครับ more borders ตรงนี้เนี่ย แล้วตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจงใจเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ เอาเป็นสีส้มเนี่ย มาคลิกตรงนี้ อันนี้กรอบนอก outline นะครับ ก็เป็นสีฟ้า แต่ว่าเส้นที่จะขีดตรงใต้บรรทัดนี้จะเป็นสีส้ม กดโอเค หรือว่าตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวหนา เราก็ทำบนฝั่ง Excel ตั้งแต่แรกนะ พอได้เสร็จเรา เลือกตรงนี้ไว้ แล้วก็มา Copy ตัวนี้ as picture นะ ตรงนี้เหมือนเดิมกดโอเค แล้วตรงนี้ผมกด Windows แล้วก็ลูกศรไปทางซ้าย ให้กลับมาอยู่ในโหมด Snap เห็นซ้ายขวา เหมือนเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ มาเติม ตัวใหม่เข้าไปกด Ctrl V เห็นไหมครับ ผมก็จะได้เนี่ยอันที่มีเป็นกรอบแล้วก็มีเส้นเนี่ย อันนี้จะเหมือนเลยฝั่ง Excel กับ Word แล้วข้อดีของการ Copy แบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากอันนี้มันเป็น ตัวรูปภาพที่ Copy เข้ามาเนี่ย เราสามารถย่อขยายตารางพวกนี้ได้เลยนะครับ อยากจะให้ใหญ่ให้เล็กแค่ไหนเนี่ย เราสามารถทำได้ แต่ถ้าเรา Copy มาแบบ Ctrl C ปกตินะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ประมาณ เดี๋ยวขอลบรูปนี้ทิ้ง อยากจะให้เห็นในหน้าเดียวกันกด Ctrl V ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ฟอนต์มาแต่ว่าหลายอย่างเนี่ย เราต้องมานั่งจัดใหม่นะครับ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยเป็นไปแบบที่เราต้องการเนี่ยอันนี้โยไปโยมาเนี่ย ตัวนี้เกิดผมต้องการที่จะขยายตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้ผมบอกว่าอันนี้ใหญ่ไปนิดนึงผมต้องการลดขนาดเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ใน Word เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราไปเปลี่ยนขนาดของฟอนต์เราไปเปลี่ยน ขนาดตารางเอง มันจะไม่เหมือนกับว่าอันนี้ที่ถูกมองว่าเป็นรูปเนี่ยผมสามารถย่อขยายเหมือนกับรูปปกตินะครับ เพียงแค่เป็นรูปที่มีข้อความตัวอักษรนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีอีกอันหนึ่งของการ Copy มาเป็นรูปนะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับ ข้อเสียของมันก็คือมันจะแก้ไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้เป็นรูปเราต้องมาแก้ที่ต้นทางตรงนี้แล้วเราค่อย Copy กลับไป ลองเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานของท่านดูนะครับ สวัสดีครับ